สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ยลึกลับค่ะ มีบางความเชื่อนะคะที่ว่าคนบางกลุ่มเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยดวงดาวเพียงอย่างเดียว แต่เหมือนกับว่าถูกผูกไว้กับพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น คล้ายๆ กับกระแสน้ำที่ไหลอยู่ใต้ดินอย่างเงียบๆค่ะ เป็นพลังที่ดูนิ่งสงบนะคะ แต่กลับมีอำนาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวได้
ครับ พลังงานนั้นถูกเรียกว่า พลังแห่งจันทราครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยอ่อนโยนที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ แต่ในตำราโหราศาสตร์เชิงจิตวิญญาณหลายเล่มที่ผมได้ไปศึกษามาเนี่ย เขาพูดถึงจิตวิญญาณที่ถูกเลือกให้ถือครองสิ่งที่เรียกว่า พลังแห่งกระแสวารีและแสงนวลซึ่งมันเป็นมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยครับ
พลังแห่งกระแสวารีและแสงนวลฟังดูแล้วเหมือนการรวมพลังสองอย่างเข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะ แปลว่าพลังของคนวันจันทร์ก็เหมือนมีทั้งน้ำที่เย็นและปรับตัวได้ กับแสงจันทร์ที่นวลตาแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดไปพร้อมกันแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการตีความที่แม่นยำมากเลย พอเราย้อนกลับไปดูที่ต้นกำเนิดดำคัมภีร์โบราณอย่างเฉลิมไตรภพ ซึ่งถือเป็นวรรณกรรมทางศาสนาที่ให้ภาพจักรวาลวิทยาและความเชื่อโบราณของไทยเลยนะครับ ในนั้นเล่าว่า ดาวจันทร์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่ถูกสร้างขึ้นจากนางฟ้าถึง 15 องค์ ที่ถูกบดจนเป็นผง แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีขาวนวล ก่อนจะประพรมด้วยน้ำอมฤตจนกลายเป็นเทพบุตรที่รูปงาม แล้วก็มีรัศมีกายที่ผุดผ่อง
เดี๋ยวนะคะ ตัวเลข 15 จากนางฟ้านี่น่าสนใจมากค่ะ ปกติเรามักจะเห็นเลขมงคลเป็นเลขอื่น ทำไมต้องเป็น 15 คะ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ตัวเลข 15 ในทางโหราศาสตร์ไทย คือเลขกำลังของดาวจันทร์ ซึ่งมันสะท้อนถึงอำนาจแห่งการเจรจา การทูต และก็พลังแห่งการดึงดูด หรือถ้าสมัยนี้ก็อาจจะเรียกว่า magnetism นะครับ มันคือพลังที่ทำให้คำพูดมีความน่าเชื่อถือทำให้คนอยากเข้าหา อยากฟังโดยไม่รู้ตัว ผมเคยเจอคนเกิดวันจันทร์คนหนึ่งที่ทำงานเป็นนักเจรจาธุรกิจ เขาดูนิ่งๆ เรียบๆ มากเลยนะ แต่พอถึงตาเขาพูด ทุกคนในห้องประชุมเงียบกริบเลยครับ นั่นแหละครับคือพลัง magnetism ที่ว่า มันเป็นพลังที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่เป็นพลังที่ทำให้คนอยากจะหยุดฟัง พอพูดถึงพลังที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแบบนี้ มันก็ไปเชื่อมกับคำว่าผู้ถูกเลือกที่เราเห็นในข้อมูล แล้วทำไมต้องเป็นปี 2026 ด้วยล่ะคะ มีอะไรพิเศษเหรอคะ
ประเด็นนี้ซับซ้อนและก็น่าค้นหามากครับ ในทางโหราศาสตร์เชิงจิตวิญญาณ มีความเชื่อว่าคนวันจันทร์มีสิ่งที่เรียกว่า third eye หรือดวงตาที่ 3 ที่เปิดกว้างกว่าคนวันอื่น
เดี๋ยวก่อนนะคะคำว่า third eye นี่ เรากำลังพูดถึงในเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นสัญชาตญาณที่เฉียบคม หรือหมายถึงพลังเหนือธรรมชาติจริง ๆ ตามข้อมูลที่เรามีคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ในที่นี้หมายถึงสัญชาตญาณที่เฉียบคมเป็นพิเศษครับ ไม่ใช่การมองเห็นสิ่งลี้ลับ แต่เป็นความสามารถในการรับรู้ถึงแรงกระเพื่อมทางอารมณ์และความคิดของคนรอบข้างได้ไวกว่าปกติ หลายครั้งจะมาในรูปแบบของลางสังหรณ์หรือ premonition ที่จู่ๆก็รู้สึกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น และมันก็เกิดขึ้นจริงอย่างน่าประหลาดใจ
เหมือนมีเรดาร์ตรวจจับคลื่นอารมณ์อยู่กับตัว แล้วความสามารถนี้มันไปเกี่ยวข้องกับปี 2026 ที่เป็นปีมะโรงไฟยังไงคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ ปีมะโรงไฟตามตำราคือปีที่พลังงานของโลกจะเต็มไปด้วยความร้อนแรง รวดเร็ว และความผันผวนทางอารมณ์ ทุกอย่างจะดูเร่งรีบ การตัดสินใจจะเต็มไปด้วยโทสะหรือความหุนหันพลันแล่น ทีนี้พอโลกเต็มไปด้วยไฟ จึงจำเป็นต้องมีพลังของน้ำเข้ามาสร้างสมดุล คนวันจันทร์จึงเหมือนถูกเลือกให้มาทำหน้าที่เป็นผู้นำทางอารมณ์ในปีนั้นโดยไม่รู้ตัวครับ
จากพลังน้ำในตัว เข้าไปบรรเทาความร้อนแรงของสถานการณ์รอบข้าง เหมือนเอาน้ำไปดับไฟ ฟังดูเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
เหนื่อยแน่นอนครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นจากหลังมือเป็นหน้ามือสำหรับพวกเขาด้วยเช่นกัน คือยิ่งทำหน้าที่สร้างสมดุลให้คนอื่นได้มากเท่าไหร่ โชคชะตาของตัวเองก็จะยิ่งถูกพลิกฟื้นให้ดีขึ้นมากเท่านั้นครับ
โห ฟังดูแล้วครึ่งปีแรกเหมือนเป็นการเตรียมตัว ตั้งรับ แต่พอครึ่งปีหลังนี่เหมือนเป็นช่วงปล่อยของเต็มที่เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะลึกกันทีละช่วงดีกว่า ว่าการพลิกฟื้นที่ว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนบ้าง เริ่มจากไตรมาสแรกเลยค่ะ
ได้เลยครับ ในไตรมาสแรกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม พลังงานจะยังไม่แรงมากนัก แต่เป็นช่วงของการวางรากฐาน โชคลาภสำคัญจะมาจากการพบปะผู้คน การประชุม หรือการเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมใหม่ๆ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาก ระบุไว้ว่า ความสำเร็จมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่คุณเคยละเลยครับ
หมายความว่าต้องกลับไปทบทวนสิ่งที่เคยผ่านมาเพื่อหาโอกาสในปัจจุบันหรอคะ เหมือนให้ไปรื้อฟื้นโปรเจกต์เก่าๆ หรือติดต่อเพื่อนเก่าๆ แบบนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ อาจจะเป็นบันทึกการประชุมเก่าๆที่เคยถูกมองข้าม หรือคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ของใครบางคนที่เคยได้ยินมาแล้วลืมไป สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่โอกาสใหญ่ ๆ ได้ครับ พอเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 ช่วงเมษายนถึงมิถุนายน พลังงานจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป จะมีคำเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนในหลาย ๆ ตำรา ให้ระวังเรื่องการเดินทางทางน้ำเป็นพิเศษ
การเดินทางทางน้ำ อันนี้หมายถึงอุบัติเหตุทางเรืออย่างเดียว หรือตีความได้กว้างกว่านั้นค่ะ เช่น การลงทุนในธุรกิจชิปปิ้ง หรือการทำสัญญาที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
ตีความได้ทั้งหมดเลยครับ อาจจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่รวมถึงข้อตกลงหรือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ทะเล หรือการขนส่งที่อาจมีปัญหาติดขัดได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีอีกด้านที่น่าสนใจคือ จะมีโอกาสได้รับโครงการใหญ่ที่เกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะ หรืองานบริการที่ต้องการความละเอียดอ่อนสูงเข้ามาแทน เหมือนกับว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิด อีกบานก็จะเปิดออกทันที
เหมือนการแลกเปลี่ยนเหมือนกัน พอมาถึงครึ่งปีหลังไตรมาสที่ 3 ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน พลังงานเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะ
ช่วงนี้คือช่วงพีคเลยครับ เป็นช่วงที่พลังเสน่ห์หรือที่ในตำราเรียกว่าเมตตามหานิยมจะพุ่งสูงที่สุด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานที่ต้องใช้การสื่อสาร การตลาดออนไลน์ หรือการสร้างคอนเทนต์ จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างไม่คาดฝัน อาจจะมาในรูปแบบของการให้ทุน หรือการเปิดช่องทางใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำเป็นจังหวะที่ต้องกล้าแสดงตัวตนออกมาให้มากที่สุดครับ
แล้วก็มาถึงโค้งสุดท้ายไตรมาสที่ 4 ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวานี่คือช่วงเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ
เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวอย่างแท้จริงครับ เงินทองที่เคยติดขัด หรือการลงทุนที่เหมือนจะจมหายไป จะกลับมาไหลลื่นคล่องตัวเหมือนสายน้ำเลย เป็นช่วงที่ความพยายามทั้งหมดที่ทำมาตลอดทั้งปี จะปรากฏผลออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดครับ
พอฟังภาพรวมทั้งปีแล้ว มันเหมือนการเดินทางของสายน้ำเลยนะคะ เริ่มจากซึมซับข้อมูลในช่วงแรก ค่อยๆไหลผ่านอุปสรรคในช่วงกลาง แล้วก็รวมตัวเป็นกระแสที่เชี่ยวกรากในช่วงท้ายปี ซึ่งภาพลักษณ์ของน้ำที่ดูนุ่มนวลแต่ทรงพลังนี้ มันก็น่าจะเชื่อมโยงกับบุคลิกของคนวันจันทร์ด้วยใช่ไหมคะ คนมักจะมองว่าพวกเขาอ่อนโยน ยอมคน แต่จากข้อมูลที่เราคุยกันมานี่ดูเหมือนจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือ เรื่องความละเอียดอ่อนที่ซ่อนเขี้ยวเล็บคัมภีร์หลายเล่มจะพูดถึงแค่ความนุ่มนวล แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในตำราโหราศาสตร์เชิงจิตวิทยา จะพบการตีความที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เขาบอกว่าภายใต้ความนุ่มนวลนั้น มีความจริง3ข้อซ่อนอยู่ ข้อแรกก็คือ สิ่งที่ว่ามา คือพวกเขาดูเหมือนยอม แต่จริง ๆ แล้วมีกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น คอยสังเกตพฤติกรรมคนอื่นอย่างเงียบ ๆ จนเข้าใจทะลุปรุโปร่งแต่เลือกที่จะไม่พูดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้
ลึก ภายนอกดูสงบ แต่ข้างใต้มีกระแสความคิดและการวิเคราะห์ที่เชี่ยวกรากอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าใครคิดอะไร ใครเป็นมิตร ใครไม่จริงใจ แต่แค่รอจังหวะที่เหมาะสม
ถูกต้องครับ นั่นคือข้อแรก ส่วนข้อที่ 2 คือ พลังแห่งความทรงจำทางอารมณ์ เรื่องนี้พิเศษมากครับ คือสมองของพวกเขามีแนวโน้มที่จะบันทึกความรู้สึกณช่วงเวลาหนึ่งๆ ได้แม่นยำกว่าภาพเหตุการณ์เสียอีก
อันนี้น่าสนใจ หมายความว่าถ้าให้เขานึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง เขาอาจจะจำรายละเอียดได้ไม่ทั้งหมด แต่จะจำความรู้สึกตอนนั้นได้แม่นยำมาก อย่างนั้นหรอคะ
ใช่ครับ และด้วยเหตุนี้เองทำให้พวกเขามักจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เข้าถึงใจคนได้อย่างน่าทึ่ง เพราะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของเรื่องราวนั้นๆ ออกมาได้อย่างสมจริง เหมือนพาผู้ฟังย้อนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเอง และข้อสุดท้ายคือความโลเลที่มาจากความรอบคอบครับ
อ่า ข้อนี้คนน่าจะเข้าใจผิดกันเยอะเลย ที่มองว่าคนวันจันทร์ตัดสินใจช้าไม่เด็ดขาด
จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความลังเลนั้น คือกระบวนการประมวลผลความเสี่ยงในทุกมิติอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดครับ พวกเขากำลังคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่ตัวเอง นั่นทำให้การตัดสินใจแต่ละครั้งต้องใช้เวลามากเป็นพิเศษ แต่มักจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดน้อยที่สุดเช่นกัน
อ๋อเข้าใจอะว่าจริงๆ คนวันจันทร์มีพลังที่ซับซ้อนซ่อนอยู่แบบนี้ แล้วในปี 2026 ที่พลังไฟแรงเป็นพิเศษ พวกเขาต้องมีเครื่องมือหรือเคล็ดลับอะไรมาช่วยปรับสมดุลพลังของตัวเองไหมคะ จากข้อมูลที่เรามีคำแนะนำอะไรที่น่าสนใจบ้าง
มีคำแนะนำเฉพาะทางอยู่หลายข้อเลยครับ เริ่มจากองค์เทพคุ้มครอง ในตำราแนะนำให้บูชาพระศิวะหรือพระนารายณ์เพื่อช่วยควบคุมพลังแห่งน้ำและไฟในตัวให้สมดุล พระศิวะผู้มีพระจันทร์เป็นปิ่นปักผม จะช่วยเสริมความสงบนิ่งและสติปัญญา ส่วนพระนารายณ์ผู้บรรทมในเกสีรสมุทรจะช่วยเสริมเรื่องความเมตตาและการมองการไกลครับ
แล้วเรื่องของเครื่องรางหรืออัญมณีล่ะคะ มีอะไรที่แนะนำเป็นพิเศษไหม
มีครับ ที่ชัดเจนที่สุดคือการสวมแหวนเงินที่นิ้วชี้ข้างซ้ายครับ ในทางสัญลักษณ์เนี่ย เงินคือธาตุโลหะที่เชื่อมโยงกับพลังของดวงจันทร์โดยตรง ส่วนนิ้วชี้คือสัญลักษณ์ของอำนาจ การชี้นำและการสั่งการ การสวมแหวนที่ตำแหน่งนี้ จึงเชื่อว่าจะช่วยเสริมทั้งอำนาจในการเจรจา และดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาหาตัว
เรื่องสีมงคลก็ดอนจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ในข้อมูลชุดนี้ มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะในปีนี้
สีมีผลต่อคลื่นพลังงานรอบตัวอย่างมากครับสำหรับปีนี้ สีเหลืองนวลจะช่วยเสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยมทำให้คนเข้าหาด้วยความรู้สึกที่ดี สีดำหรือสีเทาจะนำโชคด้านการเงินโดยตรง และก็สีเขียวจะส่งเสริมเรื่องการงานครับ
แต่ในข้อมูลก็มีข้อควรเลี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ชัดเจนมาก คือการใส่เสื้อผ้าสีดำล้วนในวันสำคัญ เช่นวันสัมภาษณ์งาน หรือวันนำเสนอโครงการใหญ่ เพราะเชื่อว่าสีดำล้วนอาจจะดึงดูดพลังงานที่หนักหน่วงเข้ามาโดยไม่จำเป็น และอีกข้อที่น่าสนใจคือ การเลี่ยงทานอาหารในงานศพ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นะครับ แต่เป็นเรื่องของการรักษาพลังงานบวกในตัวเองเอาไว้ให้มากที่สุด เพราะคนวันจันทร์มีแนวโน้มจะซึมซับบรรยากาศรอบตัวได้ง่าย
ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือเสริมพลัง แล้วภารกิจสุดท้ายล่ะคะ ที่จะนำคนวันจันทร์ไปสู่ความสำเร็จสูงสุดในปี 2026 คืออะไร
คือการใช้ปากเป็นเอกครับ ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้ จะมาจากงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การใช้เสียง หรือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการสอน การให้คำปรึกษา การเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างสรรค์ผลงานผ่านเสียง เพราะพวกเขาถูกเลือกมาเพื่อพูดเพื่อเปลี่ยนโลก น้ำเสียงและพลังงานที่ส่งออกไป คืออาวุธที่ทรงพลังสูงสุดที่ได้รับมาในปีนี้ครับ
ฟังดูเหมือนกับว่า ปี 2026 จะเป็นปีที่คนวันจันทร์ต้องหลบอยู่หลังก้อนเมฆอีกต่อไป แต่ถึงเวลาที่ต้องก้าวออกมาส่องประกายอย่างเต็มที่ เพื่อรับความสำเร็จที่หลายคนอาจจะรอคอยมานานกว่า 12 ปี หรือ 1 รอบนักษัตรเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยครับ และมีประโยคหนึ่งในข้อมูลที่เราดูมา ซึ่งผมว่ามันสรุปทุกอย่างไว้ได้อย่างดีมาก เขากล่าวไว้ว่า เมื่อใจคุณนิ่งดังน้ำผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่ดังมหาสมุทรนั่นหมายความว่าความสำเร็จที่จะได้มา มันจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง เหมือนคลื่นที่แผ่ออกไปไม่มีที่สิ้นสุด
บางทีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเคยมองข้าม หรือสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นเพียงความอ่อนโยน เรื่องราวนี้อาจทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ยังมีพลังอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และรอวันที่จะถูกค้นพบสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ